แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับความคืบหน้าในการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตล่าสุดกระทรวงการคลังออกมาชี้แจงในประเด็นที่มีการแชร์ข้อมูลนะคะในเรื่องของการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตที่จะต้องมีการลงทะเบียนรับเงินผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะหรือว่าการแชร์ข้อมูลต่างๆหรือให้ประชาชนที่มีการแลกเงินด้วยสกุลเงินโทเค็นนะคะซึ่งข้อมูลนี้กระทรวงการคลังออกมาย้ำชัดจริงไม่จริงอย่างไรทำไมต้องมีการแชร์ข้อมูลแบบนี้หลายๆคนนะคะสอบถามเข้ามาในช่องในเรื่องของการสแกนใบหน้ารับเงินดิจิทัลวอลเล็ตในเรื่องของแอปพลิเคชัน ไลน์ ที่มีการส่งแชร์ส่งลิงก์ไปล่าสุดความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นอย่างไรเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศวันนี้กระทรวงการคลังออกมาแจ้งชัดนะคะโดยโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงข้อมูลที่มีการแชร์นะคะส่งต่อออกไปให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบถือว่าฮือฮามากที่สุดในเรื่องของการลงทะเบียนนะคะรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตด้วยสกุลเงินโทเค็นกระทรวงการคลังออกมายืนยันว่าสามประเด็นหลักๆที่พี่น้องประชาชนหากได้รับข้อมูลแบบนี้ต้องฟังแล้วก็ต้องทำแบบนี้ค่ะหนึ่ง ทำไมทางรัฐบาลไม่โอนเงินให้กับทุกคนโดยตรงนะคะและง่ายแล้วก็โปร่งใสข้อเท็จจริงก็คือวัตถุประสงค์ของโครงการก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นนะคะในส่วนของการเติมเงินน่ะหรือว่าแลกเป็นเงินสดหรือว่าโอนเป็นเงินสดอาจจะไม่กระตุ้นเศรษฐกิจเท่าที่ทางรัฐบาลได้ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ในการหมุนเวียนเศรษฐกิจเท่าที่ควรค่ะสองก็คือหากมีการแจกจ่ายผ่านสกุลเงินโทเค็นใครเป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ก็คือโครงการดังกล่าวยังอยู่ระหว่างการพัฒนาระบบยังไม่มีความชัดเจนเรื่องนี้ออกมานะคะเพราะฉะนั้นต้องรอให้ในส่วนของการดำเนินโครงการไม่ว่าจะเป็นกระทรวงดิจิทัลหรือเพื่อเศรษฐกิจและก็สังคมหรือว่าสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลองค์กรมหาชนน่ะซึ่งซึ่งตรงนี้ไม่มีการเกี่ยวข้องกับบริษัทที่มีการจัดทำโทเค็นแต่อย่างใดนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนต้องรอคอยติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางรัฐบาลอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งส่วนประเด็นที่สามคือเหตุใดแจกเงินในโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทค่ะคุณผู้ชมทำไมไม่แจกด้วยเงินดิจิทัลนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นประเด็นดังกล่าวนะคะจากความเข้าใจที่มีการคลาดเคลื่อนเนื่องจากว่าการเติมเงินในโครงการนี้ไม่
ไม่
สามารถที่จะอยู่ในรูปแบบของเงินดิจิทัลตามที่อ้างไว้เพราะขัดต่อในส่วนของว่าด้วยเงินตรานั่นเองค่ะขณะนี้นะคะพี่น้องประชาชนฟังด่วนเลยคณะกรรมการนโยบายจ่ายเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทได้มีการรับทราบแล้วก็ได้นำประเด็นต่างๆมาพิจารณาแล้วโดยจะมีการประชุมสรุปของโครงการอีกครั้งหนึ่งในวันพุธที่
วัน
สิบ เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดังนั้นอยากจะเตือนพี่น้องประชาชน อย่าได้หลงเชื่อ อย่าได้มีการกดลิงก์กดแชร์กดไลน์ต่างๆ เพราะทางกระทรวงการคลังไม่มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารโครงการดังกล่าวนะคะ ที่เป็นข้อมูลเท็จเพื่อป้องกันความเข้าใจคลาดเคลื่อน และก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนเรื่องนี้ค่ะ เอาละค่ะ วันที่ สิบ เมษายนนี้ทุกคนค่ะ รอคอยและก็ความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งในการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตหากได้รับข้อความแบบนี้ หากมีการประชาสัมพันธ์แบบนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ รอความชัดเจนจากทางรัฐบาลค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ